สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชม ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหน ก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่เหรียญหลวงพ่อพัดรายการนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะคะ ที่ระลึกร่วมสร้างศาลาร้อยปีนะคะ หลวงพ่อพัดนะคะ วัดห้วยด้วน เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระแม่ชีบุญเรือนนะคะ โตบุญเติมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อผิวทองแดงนะคะ รายการที่สามนะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบชื่อนะคะ แต่เนื้อผิวเก่าเลยนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นนางกวักหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นหลวงพ่อคงวัดวังสัมภรสนะคะ ชื่อรุ่นห้าเสือ ปีพศสองห้าสองหนึ่งนะคะ เป็นรายการที่ห้า รายการที่หกนะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังเป็นเหมือนดอกพิกุลนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เป็นเหรียญหล่อทรงเหรียญจอบนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นคุณแผนแขนอ่อนนะคะ เนื้อผิวเคลือบกระเบื้องด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังนะคะ จะมีเป็นตาสัญลักษณ์นะคะ รายการที่สิบนะคะ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ ด้านหลังเนื้อผิวมันๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เนื้อผิวสวยๆนะคะ แบบนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นเหมือนรอยเขาเรียกว่า รอยผิวขีดขีดขีดแบบนี้นะคะ นี่เป็นรายการที่ สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังจะมีเป็นรอยดอกพิกุลนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระ เนื้อผิวเก่าเลยนะคะ รูปทรงเหมือนพระสมเด็จนะคะ นั่งอยู่บนดอกบัวนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นกุมารกวักเรียกทรัพย์นะคะ หลวงพ่อจ้อยนะคะ ปีสี่แปด วัดศรีอุทุมพรนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ นี่มียันแบบนี้ด้วยนะคะ ทรงเหมือนพระฤาษีปิดตาเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ปีสองห้าสามสามนะคะ เหรียญนี้พิมพ์ทรงหยดน้ำนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระรอดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระพรหมสีหน้านะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นหนุมานนะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ องค์นี้เหมือนรอยแบบว่าไม่ไม่ตัดปีกนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ เป็นเหรียญฉลุนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่เจ็ดหนึ่งนะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ด้านหลังจะมีเหมือนรอยจานนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเยือนอินเดียนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ยี่สิบหกเป็นเหรียญพระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบนะคะ เหรียญห่วงเชื่อมนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ งานเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ปีสองสี่แปดสี่นะคะ เป็นเหรียญฉลุนะคะ เหรียญฉลุโรงยานะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดมีรอยต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ อันนี้หนูไม่ทราบชื่อพระนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญพุทธซ้อนนะคะ เหรียญเสมาพุทธซ้อนหลวงพ่อทวดพระอาจารย์ทิมนะคะ ปีสองห้าศูนย์เก้านะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ ปีสองสี่หกเจ็ด ร้อยปีเลยนะเหรียญนี้ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เหรียญห่วงเชื่อม รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังมีฝังมวลสารนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระ พระของขวัญนะคะ หลวงพ่อปากน้ำนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่เกษมนะคะ หลวงพ่อเกษมปีสองห้าสองสามนะคะ ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์นะคะ รุ่นพิเศษ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วย ด้านหลังยันปีสองห้าสองหนึ่งที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระรอดนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนาคปกนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังมีโค้ดภาษาจีนนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ พศไม่ทราบนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นเนื้อกระไหลนะคะ ปิดตาหลังแบบนะคะ เรียมกรอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสัมภรสนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ องค์นี้เนื้อผิวทองแดงนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นพ่อท่านหมุนนะคะ เป็นพระโซนทางใต้นะคะ นี่หล่อโบราณนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นพระลีลานะคะ พระลีลาองค์นี้เลี่ยมกรอบเก็บผิวมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ห้าสิบรายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ